จำนงแห่งกษัตริย์ ขัตติยวงศ์อันเรืองเดช อีกท้าวไทยเทเวศ ทั่วทิศสถาน Sādhu. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā vikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. พนมหัตถ์นมัสการ ขึ้นเหนือเศียร ต่างธูปเทียน เชยไหว้คุณครู ยขึ้นบูชา เอย จะขอเคารพคุณ เอย บิดรมารดาเอยที่ได้เลี้ยงดู เอยลูกมา เ อยจนโตใหญ่ เอย จะขอเคารพคุณ เอยพระรัตนตรัย เอยที่ได้คุ้มครองเจ้า ประเทศไทย เอยให้ร่มเย็น เอยจะขอเคารพคุณ เอยครูอาจารย์ เอยที่ได้สั่งสอนเจ้า ลูกศิษย์มา จนเชี่ยวชาญ ให้ลั่นคงขึ้นสามที ให้เสียงดีให้โหด้วย ช่วยโอยชัย โอ้ย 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 สา ธุ สาธุ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัชชัย สัพพะธนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ชัยยะ ชัยยะ อิติปิโส ภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะโอ อากาสะ นะชาลิติ อิสวาสุ อิสวาสุ